สวัสดีครับร้าน UPGRADE BIKE ครับ วันนี้ตัวรถคันใหม่ของที่ร้านมาส่งแล้วนะครับ เป็นตัว Tmax Tech MAX ห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ตอนแรกจริงๆสั่งเป็นตัวสีเทาไป แต่ว่ารถมันมีเป็นตัวสีดำด้านนะ ก็เลยเอาตัวดำด้านมา ก็ อย่างแรกที่เห็นแล้วควรเปลี่ยนก็ ล้อ เพราะว่า มาเป็นสี two-tone เป็นสีดำขอบเงินผมว่ามันแปลกๆ อาจจะทำสีล้อใหม่หรือว่า เปลี่ยนเป็นพวกล้อแต่งไปเลยนะครับ ยางที่ให้มาก็ยังเป็นตัว Bridgestone Battlax เอส ซี สอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางที่ดี ให้มาดีเลย เดี๋ยวเรามาดูจอกันหน่อยดีกว่า ก็เดี๋ยวคันนี้นะครับ ทางร้านก็จะเอามาทำ แต่งเอาไว้โชว์ ไว้ขับเล่น เปลี่ยนปั๊มบนปั๊มล่างของแต่งทั่วไปนะครับ อาจจะมีเรื่อง service ของตัว T-Max เข้ามาด้วยนะครับ ก็ใครใช้ T-Max อยู่ อยากเปลี่ยนยางทำระบบเบรกสายเบรก service ทั่วไปนะครับ ก็สามารถติดตามทางร้านได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าคันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ